สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับ ชัดเจนอีกแล้วกับ Toyota REVO ด้านหลังนี้นะครับ ช่วงหลังสงกรานต์มานี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ รถที่ลงรีวิวขายยังยังไม่ไม่ได้ลงรีวิวนะครับ ขอช่วงนี้เป็นรีวิวส่งมอบให้ลูกค้านะครับทยอยส่งมอบ เมื่อวันก่อนคำชะอีใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้นะครับไปที่กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ไม่ได้มาดูรถนะครับ ราคา สี่แสนกว่าบาท ลูกค้าไม่มาดูรถเลย มั่นใจแค่ไหนจัดไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติวันนี้ผมกับพี่วัฒนยศนะครับ หรือเรานะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า จะไปจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์นะครับถึงหน้าบ้านท่านบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ภาคเหนือภาคกลางอีสานตอนใต้ล่างนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้หมด วันนี้จะไปที่อุดรธานี ก่อนจะเดินทางนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวดูรถคันนี้ก่อนนะครับ กับลูกค้า อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ไม่ได้มาดูรถติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วไปดูรถกันดีกว่าครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota REVO ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลมือรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปที่อำเภอ กุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับพร้อมแล้วทุกอย่างนะครับในการ จะส่งมอบวันนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการเก็บสีอะไรต่างๆนะครับ สภาพเดิมๆแท้นะครับ ราคานะครับสีดำมีตำหนิบ้างเล็กน้อยตามที่รีวิวเลย แต่รถคันนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดง และเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโล วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ เราหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า จะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านท่านนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วย ลูกค้าไม่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียว จัดไฟแนนซ์ผ่านเราถึงไปส่งมอบถึงหน้าบ้านครับ วันนี้ออกเดินทางกันเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ วันนี้ทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ไปเจอกันอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี บ้านลูกค้า พร้อมกับสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยครับ ไปกันเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ทั้งสองมากๆนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จอดฮอดบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่ธนยศมาขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่บ้าน บ้านน้องพี่
บ้านตะเลียน
บ้านตาลเรียน
บ้านตะเลียง
ตาเลียน
ตาลเรียน
ตาเลียน
ครับ
จ้ะ
ตำบล
ตาเลียนครับ
ตำบลตาลเลียนอำเภอ
ตำบล
ครับผม
กุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับผม
คันนี้อย่างที่ตอนเช้าที่ผมรีวิวรอบรถให้ดูครับ เป็น Toyota REVO ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล อันนี้เลขไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์การันตีศูนย์ได้นะครับ เจ้าของเดิมอยู่ที่จังหวัดบ่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าอยู่ไสเติงป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้พวกเขาบอกอ่านะครับ ก่อนอื่นที่จะสัมภาษณ์ลูกค้ายังไม่ได้ไปลองรถนะครับ เรา อ่าเป็นยังไงบ้างพี่เห็นรถแล้วมาถึงบ้าน
ครับถูกใจอยู่ครับ ตรงปกครับ
อันนี้ทรงหอดเฮือนอีหลีบ่นี่
ส่งฮอดอีหลีครับ
อันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือบ่ได้มัดจำ
ครับผม
บ่ได้มัดจำบ่ได้โอนจองแค่คุยวิดีโอคอล
ครับ
มาเห็นสัญญาหอดบ้าน เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่าสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับในการส่งมอบอยู่ถึงถึงหน้าบ้านนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอพี่ธนยศมาแป๊บหนึ่งนะครับกับ Toyota REVO คันนี้นะครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วส่งหอดบ้านอีหลีครับหาแป๊บหนึ่งครับมาต่อเลยครับ
พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดอุดรนะครับอำเภอ กุดจับ กับบ่อไก่ครับพี่น้องสามชั่วโมงมาฮอดนะครับ อ่าขั้นนี้กับพี่เขาจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์นี่ก็คือ ผ่านทางออนไลน์ บ่ได้ไปเบิ่งรถเลย
ครับบ่ได้เบิ่งครับ
ย่านบ่ครับ ย่านผมตั๋วบ่
อ่านบ่
บ่ครับบ่ย้านครับ
บ่ย่านเพราะว่าติดตามมาโดดแล้ว
ครับ พอติดตามมาโดนแล้วครับ
อ๋อจักปีแล้วพี่ติดตามผม
โอ้ยบ่ปีอยู่บ่ครับ
เป็นปีเป็นบ่
ปีแล้วครับครับ
อ๋ออุดรนี่แสดงว่าคันเป็นปีต้องเห็นว่าผมผมไปส่งอุดรดู
ครับ
กุดจับแล้วก็ใส่อีกก็เฮ้
น้ำส้มมีหมดครับ
น้ำโสม
จังหวัดเลยก็ไป
น่า ใช่ครับเมืองเลยแถวเนี่ย
แถวนี้ครับ ครับ
หนองคาย
แต่ว่ากุดจับเส้นนี้เคยผ่านอยู่นะผ่านอยู่แต่จำไม่ว่า
อ่า เออ
ลูกค้ามี
ก็อำเภออย่างที่ไปนี่อีกหน่อยนึงนี่
อำเภอบ้าน
ใกล้ๆกับเมืองเลย อำเภออย่างก็เฮ้อ
นากลางบ่
เออหน้ากลาง
หน้ากลาง
ไปนากลางฝากไปก็นากลาง
นั่นเห็นไหมเคยมาส่งอยู่นะครับก็มาตลอดแล้วล่ะบอกไงส่งจริงซื้อจริงส่งจริง ไม่เห็นรถละเป็นไงครับพี่
ถูกใจอยู่ครับ
ถือใจเยินบ่ห้วยเปิดเพิ่ง
ครับ
นะครับเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยนะครับกับ
ฝากระโปรงไปดูได้แล้วเปิดฝากระโปรงหน่อย
Toyota REVO คันนี้นะครับดูภายในนะครับดูภายในห้องเครื่องนะครับวันนี้
แค่ลองตื่นก็ซื้อให้ไหม
นะครับ
รถสีดำจะรักษาอย่างจักหน่อย
นะ
ลงมันมันอยากมันมันถึงอย่างนิดๆหน่อยๆกับ
ดูนะครับสภาพห้องเครื่องนะครับนี่เลย
อ่า อันนี้น็อตไม่ขยับนะครับ อืม
น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ
ไม่มีชนเลย
ห้องเครื่องสภาพใสๆ
แต่ว่าคุมอ่ะสี่หมื่นกว่ากิโล วันนี้เรายังไม่ได้ลองพี่เขายังไม่ได้ลองรถนะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยพี่พี่จะพาไปลองหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมพาไปลองครับ
นะครับ
แบบมือมือเขาไปส่งอยู่ไสก่อน อ่าบัวขาว
คำซีอี
เออคำเชอีเรา เราก็บอกล้าขับรถใหม่เราว่าเจ้าขับรถมาสั่งผมผมเป็นคนขับให้เรา แต่พี่พี่ลองขับเบิ่ง เอาอะไรไม่เพราะว่าหนึ่งต้องพยายามฝึกขับบ่อยๆเพราะอย่างมันจะได้ชินขับรถมันใหม่มันมันแต่หน่อยเดี๋ยวก็ปวดมันบ่บ่คือรุ่นเก่าเขาเด้
นี่นะครับ นี่นะครับน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้นะครับพี่ก็มันจะมันก็จะใสปิ๊งเลย
เออ แล้วก็ในระบบ เกียร์
นะครับ
นี่
แทบแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับนี่คือเปลี่ยนให้แท้ขับมานะครับสามร้อยกิโลนะครับ
บ่ดำ
ไม่ดำเลยเพราะว่าเราปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืน
เพราะว่าเขาเปลี่ยนปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันใส เอาจริงๆเลย
ให้มันใสทั้งคืนนะครับ
เอาเหมือนเอาเหมือนเหมือนรถใหม่อ่ะแต่ขันว่าใช่เป็นโดนๆยังไงกระดำคันพี่เทคนิคง่ายๆเลย ถ้าพี่เปลี่ยนเองเป็นพี่บีบปล่อยไปเบิดขึ้นยังมือเสาเติมไปใส่คือเก่า ลองเบิ้งไม่ตีนี่ก็ใส่ปิ้งเลยนะ
นี่นะครับก็เหมือนกรองน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นี่
อ่า อืม
ด้านล่างอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
มันจะอยู่ทางนี้แหละ
เปลี่ยนได้ง่ายครับก็ขันน็อตเบอร์สิบสี่ด้านล่างแล้วก็ขันกรองน้ำมันเครื่องออกครับก็ปล่อย
คันยังไม่ไม่อยู่กับเขาศูนย์ก็ได้
นะ
บ่บ่บ่แพงปานใดดอก
อันนี้ อันนี้ก็ครั้งต่อไป เดือน เดือนสิบนะครับเข้าศูนย์บริการได้เลย นะครับ
ยางมิชลินไม่ไม่อยู่ นี่
นี่ครับ
เอายางไม่ไม่ให้ใส่ได้นี่ ครับเพราะว่าหนึ่งย่านลูกค้าเอาไปแล้วอย่าไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางนะรถไม่เขาต้องเอาไม่ให้น้ำคือกันเนาะ
ครับผม ตัวอย่างไม่แล้วเนาะ
แมนครับพร้อมยางไม่ยางนี่สำคัญนะครับแจ้งได้กับพี่กับที่ตามมาโดนแล้วปืนอีกปะผมจะพาไปลองรถ
ครับ ครับ ครับผม
จังหน่อยนะ
นะครับ นะครับขออนุญาตไปลองรถกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาสัมภาษณ์ลูกค้าว่า
อ่าเดี๋ยวไปลองรถอ่าไปลองรถแล้วจะได้ อ่า
ถูกใจไหมนะครับคันนี้นะครับ
อ่าเป็นยังไง เวลาวางฝากระโปรงนะครับทิ้งอย่างนี้ปั๊บบ่ต้องคมนะหลายคนคมบุ่ม
บ่ต้องผมนะครับปล่อยลงเลยนะครับ
มันบาง รถเดิมมันบางขัดที่โป้
เอากุญแจรถยังอ่ะ
กุญแจรถอยู่ไหน
<laughs> อ่าเดี๋ยวไปลองรถกันก่อนนะครับกับพี่ธนวัฒนยศนะครับเดี๋ยวนิพนธ์พามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันต่อครับ ก็มาถึงแล้วนะครับเป็นไงบ้างนะครับครับดีป่ะ
ฮะครับดีแต่ผมเป็นคนขับนะ ผู้เป็นเป็นเป็นเพิ่นเป็นผู้นั่งแต่ว่าเพิ่นก็ว่านั่งดีนะครับผมนะครับดีว่าดีนะครับแต่อ่าศูนย์พวงมาลัย ห่างหน่อยนึงเพราะว่าเขาเปลี่ยนล้อมือมือเศร้านี่เห็นบ่อ่าลืมเปลี่ยนล้อไปยางไม่ไหม้ให้เลยทั้งสี่เส้นของคันเพิ่นว่าบ่เอาอันบ่เอาล้อนี่นะเพิ่นจะได้ล้อแม็กแต่งผมก็เลยจัดให้ครับอืมจัดให้เลย
ทุกช่างเปลี่ยนล้อใหม่
ล้อแม็กแต่งขอตะพานซะก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิล้อพานอยู่
สี่เซน นะครับ
นี่แหละสีดำเราเรามีผ้านะครับผ้าที่อันนี้ผ้าของเรา
แล้วก็ขอมอบนะครับสิ่งของให้ก่อนนะครับวันนี้ก็จะมี
นี่ อันนี้ก็ไว้ถ้าอันนี้แหละพี่เอาเดี๋ยวก่อน
มันจะเสียดนี่ครับ
แมนเอาไว้ถ้าเช็ดนี่แหละเพราะว่าหนึ่งใช้ผ้าอย่างอื่นเช็ดมันไม่ค่อยดีมันจะเป็นลายแมวอันมูนี่มันนิ่มนี่พี่ ที่จริงว่าเสียไม่สองผืนผลละมันเอาไว้รถต่อขั้น นี่จังสินะ
ต่อกัน
ครับแมนนี่ย่ามพี่อะฝุ่นเกิดปัดจังสิมันจะอ่อนนิ่มมันดูดฝุ่นดี
ผ้าผ้าดูดฝุ่นตัวเนี้ยมันจะเนี่ย
อ่าดูดฝุ่นดีอันนี้ผมมอบให้ครับแล้วก็พี่ก็ได้เสื้อด้วยนะครับเสื้อสองตัวนะครับรถหนึ่งคันเราจะแถมเสื้อสองตัวนะครับถ้า รถสองคันเขาจะแถมให้สามตัวนะครับ ถือว่าเนี่ย
ใครซื้อเทื่อเดียวสองคันได้หรอ
บอก
เดี๋ยวก็ได้สองตัวดิ
อันนี้ได้มอบให้เสื้อให้พี่ด้วยนะครับผม
อันนี้เสื้อสองตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
อ่า ปลาร่าครับ
ปลาล่าขาดบ่ได้นะครับวันนี้
ของแถมนี่
อันนี้แม่แม่มารับปลาล่าได้แม่นะครับหรือแม่จะกินส้มตำนะครับวันนี้
อืม อ่าต้มตำนะครับอันนี้ปลาร้าตาแม่ธิดาไม่มีขายที่อื่นนะครับนี่แต่แจกให้กินก่อนครับ
อ่ะ นะครับบิ๊กซีโลตัสแมคโคร
บ่มีขาย
ไม่ขายนะครับ
แต่ว่าลองกินมึงนะครับผมการันตีว่าแซ่บหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไปได้ว่าแซ่บแซ่บอีหลีบางสีเด้อถ้าแซ่บได้นี่ถ้าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บมันจะได้รู้เนาะอ่าอันนี้ผมมอบให้นะกันครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับวันนี้ก็ไปลองรถเรียบร้อยนะครับผมเป็นคนลองลูกค้าเป็นคนนั่งนะครับ
อ่า
สรุปแล้วดีคือเขาคนขายว่าดีคนนั่งก็ว่าดีนะครับก็พี่เขาก็ค่อยๆฝึกขับนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกขับรถอีกเพราะว่ารถใหม่มันก็ครับ
มันบ่มือล่ะครับผมครับบ่ละมือ
เบาเหมือนบลึงมือเลยเนาะแมนแมนครับมันก็ค่อยๆขี่
วันนี้อยากให้ลูกค้าฝากทางร้านด้วยนะครับ
นะครับแต่ก็มีประกันด้วยนะ
วันนี้อ่า
มีประกันด้วยใช่ไหม
ใช่ประกันปสองบวกครับ
อ่ามีปสองบวก แล้วก็ประกันมีประกันเครื่องเกียร์
เครื่องเกียร์
หนึ่งปีเต็ม
นะครับแถมให้
นะครับ ผมรับประกันเลยเลยหนึ่งบ่มีห่างหรอกว่ารถใหม่ ยกเว้นว่า ยกเว้นว่าเฮาบ่เปลี่ยนไทยน่ะมันเครื่องน่ะมันเกียร์ตามรอบมันอ่าจะได้กับจะได้กับว่าเป็นหยังครับปีเดียวนี่ผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมธนาคารบังคับให้ ให้ อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดี บังคับให้เต็นท์จ่ายให้ ก็เลยต้องจ่ายให้นะครับ อืมนั่นแหละครับพี่น้อง ผมก็เลย ถามว่ามีอะไรบ่มันก็ต้องตัดกันไป มีค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี่เนาะต้องเข้าใจค่าขายซื้ออยู่ไสก็ได้กำไรคุ้มหมองละพี่น้องซื้อทุกผมผมก็ได้กำไรแค่นั้นแหละเนาะ
ครับผม
เอออ่า
การค้าขายเนาะ
ค่าขายครับผมขายขาดทุนก็มีค่ะรถห่างๆซ่อมดู
ครับผม
จนว่าเมียนะครับซ่อมบ่มีกำไรก็มีคันคันใดคันบอค่าขายนะครับ
อ่า
พี่น้องอ่าวันนี้พี่ฝากร้านผมนะติดตามมาดมแสดงว่าสโลแกนในรู้ไว้นะดิ
ครับผม
อ่าสโลแกนว่า
ชัดเจนกว่านี้มีอีกแล้วครับ
อืม
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว มาที่กุดจับอุดรนี่พี่น้อง
นะ
ขออนุญาตเด้อครับ เด้อขามทินมาฮอดอุดรธานีนะครับบ่แม่นใกล้ๆเด้อผมขามมาเลย ครับอ่าลูกค้าก็อยู่พุ่นติดต่อทางไลน์แล้วก็ทาง อ่าใน YouTube เนาะ
ครับ
เออแล้วก็เบิ่งตลอดพี่พวกพี่ก็เบิ่งประจำ ได้รถแล้วก็อย่าลืมเบิ่งนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนั่นละ
ครับผมมันคือเก่าครับติดตามคือ
<laughs>
เออครับ
เก่าครับ
ครับ
เบิ่งว่าผมไปส่งรถหม่องใดเนี่ยไปเบิ่งด้านโน้นนี่แน่ๆ
ติดตามนะ ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณลูกค้าทางด้านอำเภอกุดจับนะครับ
พี่ว่าผมหนัก
อุดรธานีนะครับ มากๆนะครับ วันนี้ก็จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น Toyota REVO คันนี้นะครับ ขอบคุณพี่นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นแบบไหม
ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ เราก็จัดไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติเราผมก็มาส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เรียบร้อยแท้แน่นอน ส่งถึงหน้าบ้านจริงไหมนะครับ จริงแท้แน่นอนนะครับ วันนี้กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ใครอยากได้รถมือสองนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับว่าทางร้านเราส่งจริงตรงปกแน่นอนนะครับ การันตีได้นะครับ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ